แล้วพี่น้อง มาลองซิมเบิ่งมาเดี๋ยวนี้ แซ่บพี่น้อง ขมอำลำ บ่ต้องใส่น้ำยานางก็ได้นะครับพี่น้อง ก็คือแกงตามสูตรที่ Kaasuay แกงในคลิปนี่นะครับ ยอดหวายอ่อนๆ พี่น้องกันเบิ่งแหม ขมอำลำลำแซ่บแซ่บพี่น้อง แกงใส่อันถั่วลันเตาแล้วก็ผักชะอม แล้วก็มีผักแมงลัก เดี๋ยวหาตอนหวายก่อน ใส่ตอนหวายพี่น้อง นี่ตอนหวาย นี่ เป็นลำอยู่พี่น้อง นี่ตอนหวายเห็นบ่ เนี่ย ขมอำลำอำลำ แซ่บแซ่บนัวนัวพี่น้อง สุดยอด กินข้าวเหนียวแฮงแซ่บคักพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ติดมือดีคักกระดอ สูตรไผสูตรมันพี่น้อง สูตร Kaasuay ก็จังซี่ล่ะ แซ่บนัวกับแกงหวายมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก อร่อยอย่าบอกผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ Kaasuay พาแซ่บ มื้อนี้แซ่บแกงหวายพี่น้อง ขอบคุณลูกสาวจากสมุยเอามาให้นะครับผม เดี๋ยวจากสุราษฎร์ ลูกสาวจากสุราษฎร์ อำเภอพระแสง ดอกอ้อ ดอกอ้อเมืองดอน เอาหวายมาให้คุณแม่แกงเห็นไหม แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงใส่เห็ดสามอย่าง บอกคำเดียวว่าแซ่บ กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า